ถามเมียมึงเสียงมึงเป็นบ้าเบ้านี่ก็ต้องกระเดียแท้
เขาอายุเกิน อาทิตย์รู้ ผมเรียกที่ฉัน
รุ่นมึงบ้านไหนบ้าน น้องบอนสีประหลาดมึงนี่มึงก็ถามเขาเบิ่งเปียงบักลีมึงคือโง่แท้บักกินเหล้ามึงคือเจ๊งกระดอกกระเดียแท้ เนอะ กินเหล้ามึงคือเจ๊งเลยบ้านเขาแท้บักความสลัดมึงนี่คือบ่มีจักน้อย บ้านหนองบัวบงบ้านสี สีสีประหลาดหนองบัวบงมึงนี่มึงมึงก็ถามเขาเบิ่งเปียง ไม่
ใจยังบอกกัน
เขาก็เป็นทหารพ่อมึงตัว
ก็นั่นแหละมันก็สนใจอย่าง
เอ้า มึงก็สิไปสนใจมันหยังก็ได้ล่ะบัดนี้เขาก็สนใจมึงก็สิสนใจแค่หยังรุ่นใดมึงน่ะโอ้บักโง่ไง เป็นควายคือพ่อมึงติ
โอ้ย มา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 
มากับไผล่ะ
เอาเดียว
มันสตาร์ทรถอีหยังนี่มึงซื้อ
มาจากบ้านเราที่นั่น มาจากนี้
มึงคือบ่บอกเอาเสียมาคืนผมเด้อมึงคือบ่มา
โอ้ยเราก็บอก
บ่เออบ่เว้ากันแล้วไปเอาละซ้ำนี่ละ กูสิบอกแล้วดอก
เอา ไก่